สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ขอกราบคารวะมิตรรักแฟนเพลงซ่องจ๊อบจอย พอจ๊อบจอยสิมาเดียวพิณให้ฟังและกะล่ำให้คุณพ่อคุณแม่เฮาฟัง
แต่ว่าพิณจักสิฟังได้บ่ได้
จักสิฟังได้บ่ได้เพราะว่าบ่เคย แต่ว่าหากสิเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังเอาดีบ่ดีก็ฟังเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ที่ฟัง มาแล้วเปิดประมาณกัง มันกังออกจังปางทั้งที่เดิน บังเอิญเห็นน้อสาวดม มานั่งชม อยู่เจ สาวท้องจันทร์มาบ่นนละอ๋ออยู่ใส่แน่ถึงสะแต่เด้อแด่ตุ่มไปยืนจมอยู่บ่อนใด ห้วยนั่งอยู่ใกล้ๆนั่นตัวสาวสีลาม แล้วแฟนมาฟังลำให้นั่งนำแน่เด้อ โอ้ยได้ฟังเด้อน้องมาลองฟังก่อนพี่ฟังเด้อน้องมาลองฟังก่อนพี่ก็จะมาปีเหมือนสั้นพันเรื่องต่อก่อนแต่ก่อนนั้นพระเวทมากวัดน้องอีโมลาใจสองหากชนเท้าสุนดึงนั้นที่ได้เป็นโมทั้งผู้พามพร้อมพระตังง่ายแก้วแพงหน่อยต้องแดงยืนดื้อเราจะนะเอากันหาซาลีวางเผาเอาโอ่งพอเคยกุ้งไปเดียวเมื่อเมียดอกขึ้นทางขึ้นขี่มานำข้าหมูมันแต่ก่อนนั้น กะละเก็บมาบุญไปยืมทุนเงินตาพ่อพญาเมืองไทยเขาเอาให้ลงทุนเน็ตให้เขาเอาให้ลงทุนเน็ตให้สูหรือวงขี่ไก่เมียให้ว่าเหม็นเป็นเกายอนไก่ยอนน้อยอ่อนมนถ้าเอากันหาซาลีห่างเมืองไปจอยห่างเมืองเดี๋ยวไปจอย ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่บดจะปูสุกอนมาเลยบ่ไก่น้อย พอจ๊อบจอย มาออกอากาศแต่คุณพ่อ